ถ้าเพื่อนยืมเงินไปแล้วจะทวงเงินเพื่อนเนี่ยจะทำยังไงดี
อืมถ้าเพื่อนยืมเงิน
โอ้โห ปัญหาเศรษฐกิจด้วยนะครับ
ค่ะ
ช่วงนี้เศรษฐกิจยิ่งไม่ค่อยดีครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะให้ใครยืมเงินเนี่ยเราต้องดูก่อนว่าศักยภาพในการที่เขาจะคืนเงินเราเนี่ยเป็นยังไงเขาสามารถ
อืม ค่ะ
ปกติที่เคยผ่านมาคืนเร็วหรือเปล่า หรือว่าคืนช้าหรือไม่ค่อยคืนนะครับ เราก็เป็นสิ่งที่เราจะพิจารณานะครับ
ค่ะ
ว่าเราจะให้ใครยืมบ้าง
ค่ะ
โดยส่วนใหญ่นะครับ เวลาที่ให้ยืมนะครับ ก็อาจจะให้เป็นเงินก้อนน้อยๆนะครับ อย่าให้มากเกินไปจนทำให้เราเดือดร้อนนะครับ ถ้าเป็นค่าขนมอะไรแบ่งกันนิดหน่อยแล้วครับ
ค่ะ
แล้วก็บางทีถ้าเป็นเพื่อนสนิทเราอาจจะให้เฉยๆก็ได้ อาจจะไม่ต้องให้เขายืมก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นเงินก้อนใหญ่ๆอย่างเช่นค่าหอพักค่าเล่าเรียนค่าเทอมค่าอะไรอย่างเงี้ยครับ อาจจะต้องให้เพื่อนเนี่ยไปปรึกษาผู้ใหญ่ดูอีกทีดีกว่านะครับ
อืม
เพราะว่าลำพังเราตัวเล็กๆนะครับ แม้ว่าเราจะมีเงินเยอะแต่ว่าอำนาจการตัดสินใจของเราเนี่ยบางทีเป็นเงินของเราที่ต้องใช้ในอนาคต
ค่ะ
ถ้าให้เพื่อนยืมไปเราอาจจะไม่มีใช้ตรงนั้นนะครับผม
แล้วอย่างนี้เราจะมีวิธีปฏิเสธยังไงอะคะถ้าเกิดสมมติว่าเราคิดว่าเพื่อนคนนี้เนี่ยต้องไม่คืนแน่ๆเลย
ครับเราก็อาจจะใช้วิธีผัดผ่อนไปก่อนนะครับแล้วก็บอกว่าไว้คราวหน้านะ หรือว่าตอนนี้เรายังมีไม่พอนะครับหรือเรารู้สึกว่าเรายังไม่พร้อมที่จะให้นะครับ
ค่ะ และถ้าอย่างสมมติว่าถึงเวลาครบกำหนดแล้วอย่างเงี้ยค่ะเราจะไปทวงเพื่อนเราจะพูดกับเขายังไงดีอย่างบางคนอาจจะไม่กล้าทวงอะค่ะ
ครับ ครับต้องคิดว่าอย่างนี้นะครับ ตกลงกันก่อนนะครับว่าเวลายืมเงินเนี่ยนะครับ โดยส่วนใหญ่ถ้าเป็นเพื่อนกันเนี่ยเรื่องเงินเป็นเรื่องใหญ่ เพราะฉะนั้นคือเรามักจะคืนกันไม่เกินวันสองวันต้องรีบคืนแล้ว
อืม
นะครับ ถ้าสมมติว่าเราคิดว่ายืมแล้วนะครับ แล้วก็เงินเป็นของเราแล้วไม่ใช่ของเพื่อนเป็นที่เป็นเจ้าของเงินเนี่ยอันนี้เป็นความคิดที่ไม่ถูกต้องโดยเด็ดขาดเลยนะครับอาจทำให้เสียเพื่อนได้
อืม